สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Nova Fantasy นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ รูปแบบตัวเกมเนี่ยจะมาในมุมมองด้านข้างนะครับ เป็นเกมเอ่อจากค่าย NetEase นะ ตอนนี้ก็เปิดโหลดบนสโตร์ไทยด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับภาษาไทย ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวเกมจะมีเอ่อในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกประมาณนี้นะฮะ ผมจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เอ่อศูนย์ศูนย์สาม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่เซิร์ฟเวอร์สองก่อนนะครับ ไปดูในส่วนของตัวละครก่อนว่ามีสายอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของเกมเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า สายด้วยกันนะครับ แต่ว่าเราจะสามารถเลือกเล่นได้ สาม สายก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเลือกเล่นในส่วนของสายที่มันล็อกอยู่นะครับ อย่างเช่นนักฆ่าแล้วก็มือปืนเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ อย่างเช่นนักฆ่านะครับ จะต้องเก็บเลเวลให้ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเล่นนักฆ่าได้ แล้วก็มือปืนนะครับ จะต้องเก็บเลเวลให้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเล่นได้นะจ๊ะ และเกมนี้ไม่ได้ล็อกเพศนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเพศได้นะ ส่วนอีก สาม สายนะครับ ก็จะมีนักธนูนะครับ มีในส่วนของนักเวท แล้วก็นักรบนั่นเองนะฮะ ตัวเกมเนี่ย เอ่อ มันจะให้เราทำการสร้างตัวละครได้มากกว่าหนึ่งตัวนะ เราเล่นไปเรื่อยนะครับ แล้วมันก็จะมีการปลดล็อกนะครับ และสามารถเอาตัวละครที่เราสร้างได้เนี่ยไปสู้มาพร้อมกันได้นะครับ เดินทางไปพร้อมกันประมาณนั้นน่ะนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองกดถัดไปตรงนี้นะ นี่ครับผม มันจะให้เราทำการปรับแต่งในส่วนของหน้าตาตัวละครเพิ่มเติมได้นะครับ นี่บรรยากาศแบบ Maple Story เลยนะครับ แต่ว่ามันจะเล่นง่ายกว่านะ อันนี้นะครับผมเนี่ย แล้วก็เลือกเปลี่ยนหน้าตานะครับ โอเค อันนี้เนี่ยจะเป็นสีผิวนะฮะ ปรับได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้านะครับ ว่าจะเอาหน้ามันมีลายหรือเปล่านะฮะ และอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเอ่อตัวชุด อ่า สามารถเปลี่ยนชุดได้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการตั้งชื่อและกดเริ่มผจญภัยไปได้เลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยจะเล่นในส่วนของตัวละครที่ผมได้ทำการสร้างไว้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยนะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปในส่วนของตัวละครตรงนั้นนะครับ ไปลุย พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยบรรยากาศตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมบอกแล้วว่ามันเหมือน Maple Story เลยนะครับ แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นไหมว่าจะมีตัวละครสองตัวนะครับ เนื่องจากว่านะตอนนี้ผมสามารถสร้างตัวละครได้สองตัวแล้วนะ แล้วมันก็จะมาช่วยกันโจมตีอยู่อย่างเงี้ยนะครับผม อ่า ถือว่าโอเคมากๆนะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของ quest นะครับ เขาจะมี quest ให้เราทำนะ ด้านซ้ายของจอตรงนี้เห็นไหม เราสามารถกดติ๊กไปได้ครับ อ่า แล้วมันก็จะทำการวาร์ปไปยังจุดพื้นที่นั้นๆ เพื่อไปทำ quest นั่นเอง อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็มาทำการ เอ่อ ไปลง dungeon ปีกใช่ป่ะ อ่า เดี๋ยวมันจะมีปีกให้เราใส่ด้วยนะครับ ก็ไปเลยครับ ไปลง dungeon ปีก อ่า เราจะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะ ที่ออนไลน์อยู่เหมือนกันนะครับผม นี่ก็วิ่งวิ่งไป อ่า ในซองจดหมายมีของอะไรมาแจกหรือเปล่า ไหนดูดิ อ่ามีของแจกเยอะเหมือนกันนะซองจดหมายอะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปท้าทายก่อนแล้วกันนะนี่ท้าทายในส่วนของ dungeon นะครับเนี่ยเข้ามาแล้วนะฮะมันก็จะเป็นการโจมตีแบบ auto ไปเลยนะครับแล้วก็รอให้มันทำการแบบว่าจัดการตรง dungeon เนี้ยให้เสร็จสิ้นไปนะครับผมเนี่ยอย่าง chill นะเกมนี้นะครับ นี่จัดไปเลยฮะ เอาชนะบอสนะครับเดี๋ยวเจอบอสก่อน เราสามารถจัดการพวก monster พวกนั้นได้แล้วนะครับอ่าสองรอบนะต่อไปก็จะเป็นบอสนะครับ นี่บอสมาแล้ว จัดไปเลยพวกของผมเนี่ยผมจะเล่นสายนักเวทนะครับแล้วก็นักธนูนะผมจะเลือกมาตัวที่สองนะครับผม นี่ โอเคชิวๆอ่ะ อ่ะเรียบร้อยครับแค่นี้กดยืนยันนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของเอ่อขนนกมานะครับน่าจะต้องเอาไปทำปีกแหละตามเอ่อตัวเกมนะครับตาม quest ของเขา อ่ะโอเคมากดออกไปฮะแล้วก็นี่เสร็จสิ้นแล้ว quest นี้ลุยครับอัปเกรดปีกโอเค นี่ไงเมนูมันจะค่อยๆเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับอ่ะมาจัดไปครับกดเพิ่มอัปเกรดปีกนะตรงนี้เราน่าจะมีเอ่อปีกใส่แล้วมั้ง อ่านี่ผมไปดูก่อนนะกดออกมานะครับ แล้วก็ไหนวะปีกยังไม่เห็นมีเลย อ่าเอาชนะปูทะเล อ๋ออ่ะเดี๋ยวมาชนะต่อนะครับเนี่ยอันนี้เนี่ยคือเป็น quest นะครับเรามันให้เราเข้ามาเรื่อยๆนะส่วนตัวปีกเนี่ยอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เอ่อ ต้องเอาชนะไอ้ปูทะเลก่อนใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูปีกนะครับอ่ะจัดการไป นี่เล่นตาม quest ไปแหละครับชิวๆมันเป็นเกมที่เล่นง่ายมากอุ๊ยได้เสื้อสีส้มมาเฉยเลยโอเคสวยงามครับของรางวัลเนี่ยนะฮะก็จะได้ค่อนข้างง่ายนะนะครับของที่มัน drop มาให้เออแล้วก็ต้องบอกว่าใครที่เข้ามาเล่นตอนแรกๆอ่ะตัวเกมมันแจกยับยับนะแจกชุดแจกแฟชั่นแจกอะไรเอ่ยอู่เยอะแยะเลยครับอ่าเดี๋ยวก่อนเออผมจะมาดูเมนูก่อนนะตอนนี้เมนูปีกเทวะเปิดแล้วนะครับแล้วก็เออเราสามารถใส่ปีกได้ยัง ปีกเทวะ แล้วมันใส่ปีกยังอะ เอ่อไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันใส่หรือยังนะเออแต่ผมเห็นบางคนเนี่ยเขามีปีกใส่แล้วนะครับเนี่ยมาดูตรงนี้นะอันนี้จะเป็นตัวละครผมตัวแรกใช่ปะอันนี้จะเป็นตัวที่สองนะครับจะเป็นนักธนูนะฮะเนี่ย อ่ามันก็จะเลือกได้แบบนี้นะครับกดเข้ามาดูตรงเอ่อในส่วนของรายละเอียดตรงนี้ได้นะเดี๋ยวก่อนอ่ามาดูตัวละครนะครับนี่นี่อ่าตัวละครอันนี้นะฮะ ปึ๊บกดเข้ามาดูครับเนี่ยเห็นไหมอ่าตัวแรกก็จะเป็นนักเวทตัวนี้นะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นนักธนูนี่เห็นไหมฮะเอ่อของเนี่ยเวลาเราใส่ไปแล้วนะครับมันจะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะอ่าอย่างเช่นธนูหรือว่าชุดอะไรต่างๆนะครับเราใส่ชุดแบบไหนนะครับเอ่อตัวชุดมันก็จะปรากฏออกมาจากด้านนอกด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมแฟชั่นต่างๆผมใส่อยู่นะครับถ้าเกิดถอดมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะในส่วนของตัวละครเนี่ยต่อมาเมนูอื่นๆเนี่ยนะครับในส่วนของเกมเขาก็จะมีเมนูสัตว์พูดด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวสัตว์พูดเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีสัตว์พูดตัวอื่นนะถ้าเกิดว่าเรามีสัตว์พูดเจ๋งๆมาเนี่ยพลังลบเราจะได้มาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวสัตว์พูดเนี่ยเราจะสามารถทำการเอ่ออัปเกรดมันได้ครับเนี่ยกดอัปเกรดแบบนี้เห็นไหม อ่าแล้วก็ทำการเลื่อนขั้นได้ครับเนี่ยอ่าถ้าเกิดว่าเรามีของเลื่อนขั้นแล้วก็กดเลื่อนขั้นมันไปนะและสามารถพัฒนาได้นะครับพัฒนาตัวสัตว์ภูตนะนี่เห็นไหมพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับมีของก็จัดไปนะประมาณนี้อ่าแล้วก็เอ่อเราสามารถที่จะทำการเปิดกาชาเพื่อหาสัตว์ภูตตัวอื่นได้นะครับเนี่ยเข้ามาดูตรงนี้นะที่มันเขียนว่าจับรางวัลนะครับแล้วก็ขึ้นคำว่าฟรีกดเข้ามาดูนะครับมันจะมีให้เราเปิดฟรีก่อนนะฮะเนี่ยเราก็สามารถเปิดฟรีได้ นี่อันนี้เป็นการเอ่อค้นหาสัตว์ภูตนะครับ ปึ๊บโอเคได้เศษมาหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวสัตว์ภูตหรือว่าเศษนะอ๋อชิ้นส่วนโอเคนะครับทีนี้ผมจะเปิดสิบครั้งเลยเพราะว่าผมมีอยู่นะมาลองดูว่าผมจะมีสัตว์ภูตดีๆหรือเปล่า มาแล้วครับ จัดไปเลยพวกเฮ้ยไม่ได้สัตว์ภูตเลยว่ะได้ที่เศษชิ้นส่วนมาอะไรวะเนี่ยถ้าเกิดจะเปิดอีกนะครับเราต้องใช้เจ้านี่ฮะมันคืออะไรวะเอ่อเหรียญสับปะรดอ่านะครับเอาเหรียญสับปะรดนี่มาเปิดนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าชั่วคราวนะครับคือเราเปิดสัตว์ภูตมาได้เนี่ยมันจะอยู่ในนี้แล้วก็ของอื่นๆนะครับเราต้องทำการถอนก่อนนะฮะอ่ามันถึงจะเข้ากระเป๋าเรานะพอเราถอนเสร็จแล้วเนี่ยก็มาเปิดดูในกระเป๋าได้นะโอเคอันนี้เป็นการโฆษณาขายของนะครับขายของนะใครที่มีตังเติมก็มาเติมได้นะครับต้องบอกว่าในส่วนของการเติมครั้งแรกเนี่ยนะฮะมันจะมีอยู่นะเนี่ยเนี่ยโฆษณาเห็นไหมกดเข้ามาดูครับการเติมครั้งแรกคุณจะได้ของตามนี้นะเห็นไหมครับเนี่ยแจกแบบว่าวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามแจกแบบยับยับนะครับแล้วไม่ใช่ของส้มด้วยนะของที่มันแจกเนี่ยเป็นของแดงเว้ยทุกคนเออรับรองเลยว่าพลังลบคุณกระจุยกระจายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่เป็นสายเติมก็มาจัดได้นะครับแล้วตรงเนี้ยมันจะมีโฆษณาอยู่เรื่อยๆนะเนี่ยแบบว่าเอ่อมีบอสหมาป่าบอสอะไรอย่างเงี้ยเกิดนะครับเราสามารถกดไปได้นะแล้วก็จะมีซองอั่งเปาแล้วกดรับของจากอั่งเปาจากคนอื่นๆที่เขามีแจกให้นะครับแล้วก็จะได้เจ้าเหรียญสับปะรดมาด้วยนะประมาณนี้ครับส่วนเมนูอื่นๆเนี่ยนะครับด้านบนที่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆเราลองกดเข้าไปดูอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อกดรับของรางวัลได้นะครับของรางวัลประจำวันต่างๆนะเนี่ยอ่าอันไหนที่เราทำสำเร็จนะครับหรืออันไหนที่ยังทำไม่สำเร็จก็กดไปทำนะครับเพราะว่าเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะสามารถมารับของรางวัลจากตรงนี้ได้เห็นไหมมันจะนับค่า Active ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะอัพตัวละครนะครับอัพความสามารถให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆได้ด้วยนะฮะส่วนเมนูอื่นๆมีอะไรอีกนะครับมีในส่วนของเมนูการหล่อเนาะนะครับการหล่อเนี่ยก็คือเป็นการตีบวกอุปกรณ์นะครับอัพดาวอุปกรณ์นั่นแหละนะฮะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอ่อมีให้เรามาอัพก็กดอัพไปได้นะครับเสริมแกร่งไปเห็นไหมมันก็จะทำการเสริมแกร่งให้แล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของการอัพดาวนะครับเนี่ยกดเข้ามาอัพดาวได้เนาะนะครับกดวางทั้งหมดผมอัพได้ป่าวะลองดูนะปึ๊บอ๋อนี่ไงแล้วก็สั่งเคาะได้ไหม ปึ๊บลองดูนะอ๋อมันต้องซื้ออันนี้ก่อนนะครับโอเคเนี่ยต้องใช้อันนี้อีกหนึ่งอันนะครับถึงจะสามารถทำการอัพดาวเพิ่มเติมได้นะครับผมก็มาดูแล้วกันถ้าเกิดว่ามีนะอ่าส่วนอื่นๆนะครับก็เนี่ยเมนูด้านบนตรงนี้นะครับลองเข้ามาดูนะมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นให้เราเข้าไปร่วมสนุกนะครับอีกหลายอย่างเลยนะครับรวมถึงอันนี้ครับที่มันขึ้นคำว่าหลอดเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นการไปท้าทายบอสนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ของเอ่อที่เป็นของส้มแบบนี้มานะครับผมเนี่ยมีหลายชั้นด้วยนะครับก็ลองมาดูแล้วกันนะอ่าบรรยากาศตัวเกมก็เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันนะผมเอาเอ่อมาฝากนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะโหลดไปลองเล่นได้นะครับอันนี้จะเป็นการแบบว่าปลดล็อกนะครับอ่าปลดล็อกแบบว่าเอ่อทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นเนี่ยมันจะมีบอกอยู่เห็นไหมปลดล็อกเลเวลถัดไปนะครับแต่ว่าเราต้องทำภารกิจตรงนี้ให้มันครบก่อนนะครับเนี่ยทำให้มันครบแล้วมันจะสามารถปลดล็อกไปขั้นต่อไปได้นะครับเราก็จะได้พลังลบเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็กดไปได้เลยครับท้าทายมนุษย์ปลาอะไรเงี้ยนี่นี่นี่ไงอ่าแล้วก็เข้าไปสู้นะครับผม นี่เป็น quest แบบนี้อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเอ่อท้าทายไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ในส่วนของของรางวัลมาด้วยนะพวกเอ่อชุดหรือว่าเอ่ออาวุธอะไรเงี้ยนะครับก็มีโอกาสจะได้เหมือนกัน นี่รอดูว่าเราจะได้หรือเปล่าจะได้ของดีๆไหมโอ้ได้แต่ยาอะไรมาเนี่ย เออของอื่นๆคือเรามีแล้วไงนะครับโอ้นี่ไงของส้มนี่หว่า แต่ว่าคือในตัวเรามีของส้มแล้วไงนะครับผมเออก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของมันได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก่อนจากกันไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับ